Active Kid Channel
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ วันนี้พี่กับน้องอัยจะมารีวิว นี่
โอ้โห
รถก่อสร้าง
นี่นะคะเป็นรถพ่วง รถก่อสร้างนี่ อันนี้ซื้อมาจากตลาดราคา 70 บาทเองถูกมากๆเลย ก็จะมี 2 คันนะคะ
วันนี้แม่ขอแกะ
อันนี้หน้ากล่องก็จะเขียนว่า
เป็นรถพ่วง
The Truck Set New Style อ่ะ ใครจะแกะครับ
ว่าไง
<laughs> ขยับมาหน่อยเพื่อนมองไม่เห็น นี
นี่
่
แล้วว่ามันน่าจะมีลาน
มีไหม ท่าทางมันเหมือนจะมีลาน
มีลานข้างหลัง
มีลานด้วย โอ้ นี่นะคะก็มี2คัน นี่สีสันสดใส สีแดงกับสีส้ม นี่แม่เดี๋ยวกันนะคะ แม่อยากให้เพื่อนๆดูตาเขา ตาปิ๊ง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 เลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นตาปิ๊งปิ๊ง
ตรงนี้ปุ้งปิ๊งปิ๊งปิ๊งตัวตรงนี้โกรธ
นี่
อู้
ตัวนี้โกรธโมโหตัวเนี้ย
ก็ อ่ะ ตัวโมโหเป็นตัวอะไร เป็นรถตักดิน
รถตัก
นี่
ดินกับรถบรรทุกคู่กันมาก
แล้วก็เป็นพ่วง ก็คือตักแล้วก็ใส่บรรทุกข้างหลังอย่างนี้ ชิว ชิว อย่างนี้เลย คันต่อไป คันนี้ คันนี้เป็นรถยกนะคะ ตาหวานนี่
เออไม่ขอคำนี้สิ
สงสัยเป็นผู้หญิง เป็นรถยกกับรถโม้ปูน
วันนี้จะมาทำอะไรกันดี
ทำอะไรกับมันดีนะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่าเนาะ
เล่น
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
แป๊บนึง
เอาอย่างนี้ดีกว่า เราจะเป็นโรงงานคัดแยกเมล็ดถั่วดีกว่า
เอา
ดีไหมดีไหม
อันนี้ถั่วไม่ดี
ดี
ใช่ เอาแยกสีถั่วดีกว่า
อันนี้ถั่วไม่ดี
ไหนมองไม่เห็น มองไม่เห็น
อันนี้แยกอยู่ไหนถั่วแดง
ถั่ว
แล้วเนี่ยครับ
สงสัยถั่วเน่า
ถั่วเน่า
แม่ครับเนี่ยครับ
ทิ้งไปเลย ไหนครับ อันนั้นถั่วเหลืองครับ
อันนี้ถั่วเน่านะใส่ในนี้
แล้วอันนี้ถั่วมันแตกอ่ะ
อังก็ใส่ในนั้นเลยครับ คัดเลือกเมล็ดครับ
และอันนี้ถั่วเขียว
เร็ว
นี่ก็ถั่วเขียว
เอารถมาตักสิ
นี่ก็ถั่วเขียว
เร็วรถตักมาทำงานเร็ว
อ่ะเอาเหรอ
เร็วให้รถตักมาทำงานหน่อยมาคัด
อัน
ถั่วฟ้า
เลือกถั่ว
นี้ถั่วเน่า ถั่วเน่า
เร็วมาคัดเลือกถั่ว
คัดเลือก
คัดเลือกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาใส่กระบะไปทิ้งนะครับ
นี่ไงเจอแล้ว
มา เดี๋ยวให้พี่ๆช่วยสิเนี่ย
อันนี้เล็กเกินไป
โอ้สงสัยเก็บทิ้งไปทิ้งมาหมด
อันนี้มีสีฟ้า
โรงงานแล้วเนี่ย
อันนี้เล็กเกินไป
หมดหรือยัง มาช่วยกันหาเร็ว
โอ้อันนี้ถั่วเป็นลูก
เร็วใส่มาในนี้เลย
ดูทุกคนถั่วเป็นลูก
ถั่วมีตา
โอ้โห ถั่วฟันผุ
ดูสิ
ไหน อะไร ฉันเห็นแต่เล็บเธอ
กล้องอยู่ตรงนี้
กล้องอยู่ตรงนี้
เนี่ยเวลาให้ดูก็ดูตรงนี้
นั่นแหละ อย่าใกล้เกิน
ใหญ่มาก
แต่ตากดมองเห็นไม่ชัด
ว้าวว้าวถั่วปานเยอะเลยคราวนี้
อ้าว ทิ้งมา
ถั่วดำเยอะ
ถั่วมีจุดเยอะเกิน
โอเค ครบหรือยัง ป้า เราไปกันเถอะ วันนี้งานเลิกแล้วอ่ะ
แล้ว ดูถั่วทั้งหมด
ไหนถั่วทั้งหมดที่ทำ
ไม่ใช่ดิถั่วทั้งหมดอยู่นี่
เดี๋ยวเราจะเลื่อนเนี่ยไปก่อน
ที่เหลือก็มีเป็นร้อยอยู่ดีอ่ะยังไงก็มีเป็นร้อย
มา ยกมาเทในนี้เลย ยกมาเทใส่ในนี้เลย เดี๋ยวเราจะให้
ถอยหลังถอยหลังตืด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 
คุณตาดุเอาไปส่ง
ตาดุ
ตาดุคืออะไร
นี่ไงรถคันนี้ตาดุ
อ้าวรถคว่ำ
อันนี้คุณตาหวาน นี่ตอนนี้เราได้
นึกว่าคุณตาดุ
โอ้เดี๋ยวเราจะให้ดูนะว่าถั่วเน่าทั้งหมด
แม่ซูมเลยแม่ซูม
เต็มกระบะเลย
นี่ถั่วเน่าทั้งหมด
ซูม
เต็มกระบะเลย
โอ้โห
แม่ซูมเลย
นี่ซูมแล้วซูมแล้วอ่ะซูมอีกซูมอีกอ่ะ
ไหน
นี่ถั่วเน่า
ซูมยัง
เห็นไหมซูมแล้ว เดี๋ยวเราจะให้พี่เขาเอาไปทิ้งนะคะ
ไป
แม่ซูมเต็มที่เลยเหรอ
ไปทิ้งที่อื่นถูตึงตึง
เห็นมือเต็มๆเลย
จู
มากลับมาที่โรงงานได้
ตืดตืดตืดหนู
โอ้ภารกิจวันนี้ทำไม
โอ้ สำเร็จเสร็จสิ้
สำเร็จเสร็จสิ้นอีกแล้ว
เย้โรงงานของเราก็มีแต่ถั่วดีๆแล้
น
เย้กินได้เลย
ว <laughs> เฮ้ยกินไม่ได้นะยังไม่สุก
ไม่ น่ากินปอม
ถั่วนี้อีก
นะ โอเค วันนี้นะคะก็คงจะสนุกกันแล้วเนาะเดี๋ยวคงต้องลากันไปก่อนค่ะ
ยังไงถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ให้กดแชร์
และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วย
ตรงนี้ด้วย
ตอนรถของพวกเราได้เลยนะคะวันนี้ช่อง Active Kid Channel คงต้องลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ดูนะ
ถั่วเน่า